โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้น Euro Star นะครับผม คือผมมาเร็วหน่อยนะครับนี่ วันนี้มีเลาช่วยวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิว พอดีคือ Euro Star มันเป็น รถไฟที่แบบ เหมือนเครื่องบินเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้บินได้นะแต่ว่ารถไฟมันไปทั่วยุโรปเลยนะครับนี่ผมเข้ามาในลาวแล้วนะครับ ตามมาได้ครับ เรา Euro Star นะครับผม เป็นของ Business Premier นะครับมันเหมือน First Class เลย
มีบันไดขึ้นไปด้วย
ขึ้นไป ว้าว มีอาหารด้วยนี่ อ๋อเรามันใหญ่มากเลยดูดิไปถึงนู่นเลย เฮ้ย ดูสิ นี่ของด้วยเป็นไง ต้องดูว่ามีมาม่าทุกครั้งที่ผมมาเราต้องดูว่า มาม่าอยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> มีไหมมาม่า นี่เดี๋ยวกดกาแฟไปให้คุณแม่ กาแฟมี อุ้ยมีอย่างนี้ด้วยดูดิ แต่คุณแม่น่าจะต้องเอา อเมริกาโน่หรือว่าคาปูชิโน่นะ นี่คุณแม่ แม่กินอเมริกาโน่นะครับ นี่ หรูมากเลยในนี้ นี่ เดี๋ยวต้องเอากาแฟไปให้คุณแม่แม่ดีใจแน่เลย นี่ โอเคโอ้ แล้วดูเหมือน Starbucks เลยโอ้โห นี่เจ็บเลยนะเดี๋ยวเอาไปให้คุณพ่อด้วยดีกว่า พ่อต้องกินมอคค่ามอคค่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาไปให้ผมดีกว่า <laughs> เอาไปให้ทั้งครอบครัวเลย ไม่ผมจะเอา ชเวฟดีกว่านี่เฮ้ยเอา นี่คุณพ่อชอบมอคค่านะครับ เฮ้ยหอมมากเลย มีกลิ่นช็อกโกแลตด้วย ได้แล้ว ปึ๊บ นี่ มา เดี๋ยว อะไรอ่ะ อ๋อมันล้างด้วยมันล้างด้วยนะเอาทำไมมันมาล้างตรงนี้ฮะอะไรของมันดูสิ นี่หรูที่บ้านผมนะครับผม เอากล้วยเอากล้วยไปอันหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยว นี่ นี่คือโซนของผมแล้วนะครับ เนี่ยผม healthy นะครับผมก็เลยต้องเอา แบบไม่มีน้ำตาลนะครับ เพราะผม healthy <laughs> ไปกันดีกว่าลงนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกว่ามีอะไรในเล้าอีกไหม ข้างล่างเนี่ยตู้นะคนนี้นะ แล้วก็อเมริกาโน่โอเค แล้วนี่ก็ของกัจจา อันนี้ดีนะเพราะมันมี zero sugar นะ มันไม่มีน้ำตาล โอเคนะโอเคนะเดี๋ยวถ้าเกิดเจออะไรอีกผมก็จะมารีวิวนะครับเดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนเนี่ยผมไปซื้อเบคอนมาไม่นี่ของแม่เอาไว้แม่ จะไม่มีทางกินกล้วยหรอก โอเคตอนนี้นะครับผมกำลังจะขึ้น Euro Star นะครับผม เนี่ย ต้องไปชานชาลาที่16นะอันนี้เอ้ยไม่ใช่ชานชาลาที่16ต้องไป เจ้า box ที่16นะครับผมไป ต้องไป รีบเดินแล้วเนี่ยอันนี้8นะครับที่9อากาศนี่หนาวมากเลยนะตอนเนี้ย ตอนเช้าตอนผมตื่นมามันบอกว่าอากาศนะตอนนี้มันประมาณ3องศานะครับซึ่งหนาวมากๆเลย ครับผมก็เลยใส่มาแบบคันเพิ่มนะข้างในนี้ครับ คือ Euro Star นะครับผมเนี่ย มันเป็นรถไฟที่ มันมีทั่วยุโรปเลยคือมันจะไปทั่วยุโรปเลยตอนนี้ผมกำลังจะไปอัมสเตอร์ดัมนะครับผม คือผมจะนั่งเนี่ย Euro Star ไปนะครับแล้ว Euro Star มันจะมุดทะเลเลยนะ เขาทำแบบอุโมงค์ใต้ทะเลแล้วเราจะไม่เห็นทะเลนะครับแต่ว่ามันจะมุดใต้ทะเลไปเลยนะแบบ คือเจ๋งมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปเดี๋ยวผมก็จะไปรีวิว ในBusiness Premier นะครับผมของ Euro Star ครับดูว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คุณแม่รีบเดินแล้วแม่หนาวมากเลย ครับ นี่13แล้วเราต้องไป16นะครับ โอ้ตรงสุดท้ายเลยนะน่ะ16ไกลมาก
And 27. At the very last door.
โอ้โหสุดท้ายเลย เรามาตรงสุดอันสุดท้ายเลยนะเฮ้ยหรือว่าอันแรกนะ อันนี้หัวใช่ไหม หัวเลยครับ งงมากเลย ใช่ ไปได้สองทาง โอเคครับนี่ขึ้นมาแล้วนะครับผม โหในนี้มันก็เจ๋งมากเลยนะครับนี่ ดูเก้าอี้ เก้าอี้สวยมากเลยนี่ดูเก้าอี้สิเราไม่มีใครเลย นี่เราคนเดียวหรือเปล่าเลย โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ใน รถไฟแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ต้องเงียบๆหน่อยเพราะคนเข้ามาเยอะแล้วนะครับเนี่ยเข้ามาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรจริงๆตอนนี้ เบาะก็สบายมากเลยมีที่วางขาอย่างนี้นะครับ นี่ ผมว่ามันอาจจะมีอะไรเจ๋งๆอีกนะครับแบบ ระหว่างทางไปนะครับเดี๋ยว ผมรีวิวนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับนี่ดู มีโต๊ะด้วย <laughs> อย่างนี้นะครับเห็นไหมมีไฟอันนี้ไฟไว้ทำอะไร งงมากเลย มันเอาไว้ส่อง ดริงก์ผม นี่ เอาใส่ โอเคนะครับเดี๋ยว ก็ผมก็จะทยอยรีวิวนะครับผมเดี๋ยวก็เจอกันนะครับ โอเคครับนี่ได้มาแล้วนะครับนี่เป็นอาหารเช้านะครับ ดูก็น่ากินนะครับนี่ มีเห็ดด้วยผมชอบเห็ด นี่ จืดนะ ครับ ไหน จำไม่ได้นะ เอาเนี่ยกินซอสเซจดีกว่า เนี่ย ไม่มีผักด้วยซอสเซจ นี่ไม่ใช่ซอสเซจนะ นี่มันเหมือนมันฝรั่ง ก็ใช้ได้นะ แต่ไม่ได้อร่อยมาก มีไข่ คิดว่านะ จืดจืดมาก นะครับอาหารอังกฤษจะจืดๆหน่อยนะครับ ก็อร่อยใช้ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยหิวก็เลย ไม่ค่อยกินเยอะเดี๋ยว งั้นผมขอตัวกินก่อนนะครับ เดี๋ยว โอเคครับคือ Business Class ของ Euro Star นะครับไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ มัน ไม่ดีเท่า Business Class แบบของเครื่องบินนะคือมันไม่สบายเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูผมไปดูฟีเจอร์มาหมดแล้วนะครับนี่เก้าอี้ใช่ไหมครับเนี่ยมากสุด ที่มันทำได้ก็คือเนี่ยยกขึ้นมานะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะทำให้ยาวขึ้น ตรงนี้มันจะได้ไม่เจ็บ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็ปรับได้อย่างนี้นะครับ แต่มันก็ปรับได้แค่นี้ลงไปไม่ได้อีกแล้ว ผมอย่างนั้นดูคุณแม่ แม่ก็ต้องนอนอีกนะครับ คือ นั่งเครื่องบินดีกว่านะครับผมเครื่องบินสบายกว่าเยอะเลยนะครับผม คืออันนี้มันก็ ไม่ค่อยสบายนะครับผม คือต้องนั่งไปอีก5 ชั่วโมงด้วยนะครับแต่ก็ มีอะไรเจ๋งๆผมก็จะมารีวิวต่อนะครับผมแต่แค่บอกกันเลยว่า Eurostar Business Class ไม่ค่อยประทับใจนะครับผมโอเคเดี๋ยว ไปเดี๋ยวพยายามนอนก่อนนะครับ เจอกัน